ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าก็มาอัปเดตผักกวางตุ้ง ต้นนี้งามมาก จะหมดแล้วรุ่นนี้คงต้องเพาะใหม่อีกรอบแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อมาเพาะใหม่ กวางตุ้ง เพราะว่ารุ่นนี้โตเท่านี้หมดแล้ว ชมสวน ตอนนี้กะเพราไม่ค่อยมี กะเพราน้อยตอนนี้ ก็เลยมีแต่กวางตุ้งงามๆ อันนี้ต้นโตแล้วเนี่ย ตะกร้านี้กินได้แล้วเนี่ย แต่ย่ายังไม่ได้เก็บ 2-3 วันเนี่ย อาทิตย์เนี่ยคงได้เก็บละ ยิ่งต้นนี้โตมากเลย เก็บสัก 2-3 ต้นมีปลา ย่าชอบกินแกงส้ม คงต้องแกงส้มอีกเนี่ย แล้วชอบกินเก็บกระชายไปแล้วด้วย กระชายก็เก็บไว้ 2-3 กระป๋องละ อันนี้เป็นมิซูน่าที่ตายหมดเลย ย่าปลูกไม่รอด แต่ย่าก็ยังไม่ได้ลองกินเลย เหลือกระถางเดียวเนี่ย ปลูกเที่ยวนั้นอะ คงปลูกยากอะมิซูน่า เพราะว่ามันคงต้องชอบลงดิน ไม่ชอบอยู่กระถาง ตากแดดหน่อยก็เหี่ยว ต้องคอยเหี่ยวตลอดเลยอะ ย่าก็เลยว่าเที่ยวหน้าย่าไม่ปลูกแล้ว ย่าเอาแค่เนี้ย แต่ยังไม่ได้ลองกินเลยเนี่ย อันนี้ให้โตอีกหน่อย มันคงไม่อร่อยอะ มองแล้ว ไม่รู้อร่อยเปล่า เดี๋ยวเด็ดปลายชิมหน่อยก็ได้ อ๋อ รสเหมือนผักที่กินกับสลัดน่ะ กินกับไอ้สาคูอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่หวาน ออกรสยังไงไม่รู้ รสแบบนี้ย่าไม่ค่อยชอบกินอ่ะ ย่าเป็นคนไม่ชอบกินสลัดไง ย่าชอบกินกวางตุ้งคะน้า พวกเนี้ยชอบกินมาก ย่าก็เลย เนี่ย เหลือกระถางเดียวนี่แหละ ปลูกตั้ง 10 กว่ากระถางมันตายหมด เน่าหมด ย่าไม่มีฝีมือปลูกพวกสลัด ย่าไม่ค่อยชอบกินด้วย อันนี้คะน้า <laughs> อันนี้คะน้า คะน้าปลูกในกระป๋อง เดี๋ยวย่าจะเอาให้ดู เราต้องรดน้ำบ่อยมากอ่ะ คะน้าอันเนี้ย อันนี้คะน้า ย่าต้องรดน้ำบ่อยมากเลยอะคะน้าเนี้ย นี่เพิ่งจะรดไปเหี่ยวอะ แดดมันแรง มันกระป๋องเล็กไง มันใช้ขวดน่ะ ไม่ใช่กระป๋องอะย่าผ่าขวดน้ำ10 ลิตรอะ เอ้ยไม่ใช่10 ลิตรเลยกี่ลิตรไม่รู้ขวดขนาดกลางขนาดกลางเนี่ย ย่าก็ผ่าขวดน้ำแล้วย่าก็ปลูกไว้ เนี่ย สองต้นเนี่ย แต่ทีนี้ แป๊บหนึ่งมันก็แห้งแล้วต้องคอยรดน้ำบ่อย ถ้าแดดแรงก็แห้ง ก็ อัปเดตคะน้า กับผักกวางตุ้งเนี่ยกวางตุ้งนี่ก็ รดสามเวลานะ ตอนหน้าร้อนเนี่ย เผลอๆก็ไม่รู้ว่าเหี่ยวตอนไหนแห้งตอนไหนก็มาคำก็รดแต่คะน้านี่รด ต้องรดทั้งวันเลยต้องให้เปียกชุ่มทั้งวัน เพราะว่า กระป๋องมันเล็กมั้ง มันเป็นกระป๋องไงเนี่ย กระป๋องน้ำอ่ะ ย่าไม่แขวนมันแขวนง่ายอ่ะย่าก็เลยใช้แบบนี้ วันนี้ย่าก็มาอัปเดตผักแค่นี้แหละจ้ะ สวัสดีค่ะ